ที่เราเคยมีเล่นเกมทำนายค่า maintenance ของ Nissan PULSAR วันนี้ผมจะเฉลยให้นะครับว่าเราซ่อมไปประมาณเท่าไหร่ และจะมีผู้ถูกรางวัลด้วยหรือเปล่านะครับผมตั้ม
ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ผมตีไว้สี่หมื่นน่าจะมีลูกค้าทายมา
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกับผมนะครับ ก็มีสีครับรอบล่างตีไปแล้วหมื่นกว่าบาทครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์สามพันโช้คเปิดฝาท้ายมันเวลาเราเปิดฝาท้ายปุ๊บโช้คมันเสียมันจะพับลงมาเปลี่ยนคู่หนึ่งนะครับพันสี่แล้วก็จะมีลูกหมากกันโคลงบูชปีกนกช่วงล่างทั้งหมดก็หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาท ฟิล์มรอบคัน สองพัน บาท มีเบาะคู่หน้านะครับ แล้วก็หุ้มพวงมาลัยอีกประมาณพันกว่าบาท พัดลมหม้อน้ำเพราะคันเนี้ยรถมันปีเก่านะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำให้เลยเผื่ออนาคตลูกค้าไปใช้ต่างจังหวัดแล้วมันแตกกลางทางมามันลำบากนะครับหม้อน้ำมันค่อนข้างที่จะใกล้ใกล้จะเสื่อมสภาพแล้ว เราก็เลยจับเปลี่ยนไปเลยครับชุดนี้ครับชุดหม้อน้ำชุดน้ำหล่อเย็นทั้งหมดนะครับอีก หกพัน กว่าบาท แล้วก็จะมีของจุกจิกอีกยิบย่อยอีกประมาณสี่พันกว่าบาทถ้าเป็นเสร็จคร่าวๆนะครับ รวมประมาณ สี่หมื่น แต่สี่หมื่นบวกก็ผมจะตีเป็น สี่หมื่น เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นใครนะครับ ก็มันจะมีเกมต่อไปเป็น Altis อีก
อันนี้ อี พี สอง
ใช่ครับมี Altis อีกเป็นปี ศูนย์แปด นะครับค่อนข้างสภาพสวยก็ลองมาทายดู ถ้าถูกก็เดี๋ยวเราจัดรางวัลให้ได้ครับ
มีสามรางวัล
รอเลยนะครับ เดี๋ยวเราติดต่อไป
แล้วก็ติดตามเราต่อนะครับผมผลลัพธ์ของการทำคลิปที่แล้ว เรามีลูกค้ามาซื้อ PULSAR ไปเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็มาจากคลิปนั้นเลย และก็ชอบในการที่เราดูแลให้เรียบร้อยเลย เราไม่ได้ทำเป็น budget เหมือนที่อื่นว่าซ่อมบำรุงทำแค่หมื่นเดียวเต็มที่หมื่นห้าสองหมื่นแล้วแต่ของเราเราทำถึงทุกรายละเอียดที่จะต้องทำเราทำให้หมด ถ้าไฟโคมไฟหน้าเหลืองเราทำให้กันกันชนหน้าขาดฉีก เราไม่ได้ยัดซิลิโคนนะครับเราเปลี่ยนให้เลย แล้วก็แท่นเครื่องที่ต้องเปลี่ยนชุดหนึ่งเราก็ทำให้ ยางเราก็ทำให้ อะไรที่ต้องทำฟิล์มเฟิร์มเบาะภายในภายนอกเราทำให้เรียบร้อยเลย คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลที่จะต้องไปซับเงินเพิ่มรถเอาไปใช้ครับ ไม่ได้ไปจอดที่อู่ พร้อมใช้งานสวยแน่นอน อย่าลืม RegentHome Car เราไม่ได้แค่ขายรถเราคัดรถให้คุณนะครับ